สวัสดีครับ ครัววิมานดินมาแล้วครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะทำเป็นเมนูแบบง่ายๆนะครับ ก็คือว่าเป็นเมนูที่ คนทั่วไปคิดอะไรไม่ออกก็ ทอดไข่ครับ วันนี้ ไข่เจียวนะครับ แต่เป็นไข่เจียวที่ ที่ เป็นกระแสก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือไข่เจียวปูครับผม แต่ผมไม่มีเนื้อปูนะครับ ผมไปใช้ ปูอัดครับนี่ครับ <laughs> ปูอัดครับผม ผมจะไข่เจียวปูอัดนะครับ เนื้อปู เนื้อปูแบบ เป็นก้อนๆเลยครับ <laughs> วันนี้เราจะ ใช้ไข่ประมาณสี่ฟองนะครับ ไม่ประมาณนะครับ ก็สี่ฟองนี่นะครับ เนี่ย ก็จะมีการปรุงรสนิดหน่อยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ ก็คือไข่เจียวแล้วก็ใส่ปูอัดนะครับ เดี๋ยวตามชมครับ ว่าจะน่ากินหรือไม่นะครับ อันนี้ใส่สี่ฟองนะครับ เรียบร้อยครับ ก็ก่อนหน้านี้ครับ ก็เป็น เป็นกระแสอยู่นิดหน่อยนะครับสำหรับวงการอาหารนะครับ ผมก็เห็นเขาไปกิน แล้วเขาคิดราคาผิดหรือยังไง เขาไม่ได้แจ้งราคาหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ จากนั้นมาผมก็เห็นใน โซเชียลนะครับ มีการทำไข่เจียวปูกันเยอะแยะมากมายครับ แต่ผมหาเนื้อปูไม่ได้นะครับ เนื้อปูมันคราวที่แล้วผมซื้อมา มันก็หมดไปแล้วนะครับ เป็นเนื้อปูแบบ มันไม่ใช่เป็นก้อนๆแบบที่เขาทำนะครับ ก็คือว่ามันเป็นฝอยๆที่ผมเอามาผัดข้าวครับ มาครับ หลังเลิกงานครับ เดี๋ยวปิดแก๊สก่อน อันนี้ผมต้ม ต้มเครื่องในไว้ครับ น้ำซุป เดี๋ยวจะกินก๋วยเตี๋ยวครับ ไข่ของเราพร้อมแล้วครับ มา อันเนี้ยผมซื้อแบบ ผมซื้อมาหลายอันมากเลยนะครับ ไอ้ปูอัดเนี่ย เพราะว่าที่เนี่ย มันเป็นแพ็คนะครับ มันเป็นแพ็ค แพ็คใหญ่พอสมควรนะครับ แพ็คแบบนี้ครับ เนี่ย หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมกินไปหมดแล้ว แล้วก็แบ่งให้เหมียวไปด้วยนะครับ แบ่งให้แมวกินด้วยครับ แมวชอบกิน พอมันเห็นผมกินปุ๊บ มันก็จะ มันก็จะร้องนะครับ เห็นผมเอาอะไรเข้าปากไม่ได้ครับ บางทีผมก็กินอันเนี้ย แบบ เป็นกับแก้มไปเลยนะครับ แก้มเบียร์ไปเลย วันนี้เราเราก็จะ มาหั่น หั่นใส่เป็นชิ้นๆนะครับ หั่นใส่เป็นชิ้นๆ อารมณ์แบบ แบบ คล้ายๆแบบเนื้อปูเป็นก้อนอย่างเงี้ยครับ แต่เราก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก้อนไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่หั่นเลย เราใช้แค่สามชิ้นนะครับ แต่ปกติผมมีเยอะอยู่ครับอยู่ในตู้เย็นอีก แต่ว่าใส่แค่นี้พอ เพราะว่าทำไม่เยอะนะครับ อืม เนื้อปูของเราครับใส่ไปเลย ไข่เจียวปูครับวันนี้ เราจะปรุงรสนะครับด้วยพริกไทยครับผม พริกไทยใส่เข้าไปเลยครับพริกไทย แล้วก็ชูรสครับ ก็ปริมาณนี้คือกะกะเอาเลยนะครับเพราะว่าเราดูอันนี้ครับ ดูว่าเราใส่ไข่กี่ฟองนะครับ นี่ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาวครับ มันอารมณ์แบบเป็นแบบไข่เจียวแบบอารมณ์แบบทรงเครื่องหน่อยๆนะครับดูลุงลังหน่อยครับ เพราะว่าผมอยากให้มันออกมาแบบ มีรสชาติรสชาติหน่อยนะครับ รสดีครับขาดไม่ได้ โอเค แค่นี้ครับ น้ำปลานี่ไม่เอาละเพราะว่า ไอ้ซอสพวกที่เราใส่ตะกี้นะมันเค็มอยู่แล้วนะครับ อ๋อ เดี๋ยวเราจะเจียวแล้วก็ กินกับซอสพริกนะครับกินกับซอสพริกเราติดตามชมครับ นะครับตอนนี้ผมก็ ตีไข่นะครับ ตีไข่แบบให้มัน เขาเรียกให้อากาศเข้าไปในเนี่ยครับมันก็จะแบบว่ามีออกซิเจนอยู่ในไข่นะครับดูแบบ ดูแบบมีสาระหน่อยๆนะครับ เนี่ยครับเขาแบบว่าให้ให้ตีไข่แบบว่าถ้าอยากให้มันฟูอ่ะให้ตีแบบว่าตีแบบ เยอะๆเลยนะครับ แต่ผมก็ ไม่ไอไข่เนี่ยมันไม่ต้องฟูก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับแต่ก่อนนะครับสมัยผม ทำฟาร์มนะครับ การที่จะดึงรสชาติไข่ออกมาแบบ ให้ได้รสชาติมันจริงๆนะครับ คือ ปรุงแต่เกลือก็พอครับเกลืออย่างเดียวครับแต่ก่อนผมเคยทำคลิปอยู่นะครับ ที่เอาไข่ไก่สายพันธุ์ต่างประเทศนะครับมากินนะครับ ก็คือใส่แต่เกลืออย่างเดียวนะครับคือไม่ต้องปรุงรสมากนะครับเราจะได้รสชาติไข่ของเขาเลยนะครับ มา แต่ก่อนผมเลี้ยงหลายสายพันธุ์มากนะครับไก่ผมก็ลองเอาไข่ของพวกเขานะครับมากินนะครับ ฟองแล้วเป็นพันผมก็กินมาแล้วนะครับ <laughs> ไข่อย่างไข่นกยูงเนี่ยฟองละห้าร้อยนะครับที่ที่ผมขายอยู่นะครับ ก็ลองลองกินหมดทุกสายพันธุ์แล้วครับผมเลี้ยงประมาณสิบกว่าสายพันธุ์นะครับสมัยก่อน แต่พักก่อนนะครับเรามาหาทุนก่อนครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับผม มา ตอนนี้ก็ดูรายการทำอาหารไปก่อนนะครับเดี๋ยว เรื่องฟาร์มค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับก็มีอะไรก็ทำไปก่อนครับ ไม่ให้ช่องมันเหงานะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่ยัง ยัง ยังดูยังอยู่ด้วยกันนะครับ หลายๆคนก็ยังคอมเมนต์มายังทักมานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ อ่ะ เราจะใช้กระทะน้อยนะครับเพื่อที่เราจะแบบ ตลบมันอย่างนี้ครับแบบให้มันเป็นแบบรูปทรงสวยงามแบบที่เขาขายกันนะครับ ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะครับอันนี้ครั้งแรกนะครับครั้งแรกที่จะเอาไข่มามันเป็นแบบยาวๆอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเรารอดูครับ ว่ามันจะเป็นแบบที่เราคิดหรือเปล่านะครับ ผมคิดว่าอีกสี่ฟองเนี่ยมันน่าจะเยอะเกินไปสำหรับ กระทะนี้หรือว่าจะเปลี่ยนดิ ไม่เป็นไรครับอันนี้แหละ ไข่เจียวปูครับ เดี๋ยวรอน้ำมัน ร้อนสักหน่อยครับ หลังเลิกงานครับ ช่วงนี้ก็อากาศก็ ซอฟๆลงแล้วนะครับสำหรับที่เกาหลีใต้นะครับมันก็ ใกล้จะเข้าหนาวอีกแล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังร้อนอยู่ครับก็คือว่ามันร้อนน้อยลงครับ อ่ะ จะใส่ไปเลยครับ เราจะค่อยๆแบบว่าตะล่อมตะล่อมมันนะครับ ตะล่อมให้มัน ใส่หมดเลย จะแบบ คล้ายๆแบบว่าออมเล็ตออมเล็ตหน่อยนะครับนี่ <laughs> ภาษาอังกฤษก็มาครับ เนี่ยผมผมเคยเห็นเขาทำผมเขาใช้แบบสองอันอย่างเงี้ยครับ พวกพวกที่โปรโปรนะครับแต่ผมไม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับสำหรับการทำแบบนั้นนะครับ แต่ก็ลองหัดดูครับ งานยากแล้วครับ มันหนาครับผม <laughs> เฮ้ย รอดูอีกทีครับ ผมเคยเห็นใน YouTube แต่ก่อนนะครับที่เขาไอ้ทำแบบเนี้ยแล้วก็ ที่มันให้แบบว่า ไข่ข้างในมันยังไม่สุกดีครับที่ปาดออกมาบนข้าวครับแล้วมัน อย่างเงี้ยอย่างนั้นผมก็อยากทำได้เหมือนกันนะครับมันต้องฝึกฝนครับต้องฝึกฝน แต่ตอนนี้เอานี้ก่อน นี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับนี่ โห เนื้อปูของเราครับ เป็นก้อนๆนะครับ ผมเห็นเขาทำเขาจะห่อแบบกลมกลมๆเป็นรีๆนะครับแต่เราดูครับ นี่เปล่า นี่ครับ รอดูครับรอดู นี่เรา โอ้โห ใกล้เคียงครับใกล้เคียง รอดูครับ ว่าผมจะทำได้แบบเขาหรือเปล่าครับ แบบข้างในจะแบบว่าไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะครับ นี่ครับใกล้เคียงครับผม เดี๋ยวรอดูครับรอดู โอ้ กระทะอันนี้มันร้อนนานพอสมควรครับ มาเดี๋ยวเรามาดูครับ ผมให้ดูใกล้ๆครับนี่ครับ ไข่เจียวปูของเรา แบบนี้เลยครับ ว้าวโห ดูหนาแน่นมากครับนี่ครับ สุดยอดครับ ให้ดูใกล้ๆครับ นี่ เดี๋ยวเราลองมาผ่ากันดูครับ มาครับเดี๋ยวเราจะลองผ่าดูครับ นี่ ว้าว โอ้ ดูควันนะครับ นี่ครับ ว้าว เนื้อปูเป็นก้อนๆเลยครับ <laughs> นี่ครับ โอ้สุดยอดไปเลยครับ น่ากินมากครับผม นี่ครับ อื้อหือหอมปูอัดใช้ได้เลยเดี๋ยวเรามาชิมกันครับผม มาครับ มาลองชิมกันเลยโหร้อนๆเลยครับ ไข่เจียวปูอัดครับผม นี่ครับ เนื้อปูครับ เนื้อปูเน้นๆครับ เนื้อปูอัดนะครับ นี่เลยครับ อือหือ ลองไปทำดูครับ ผมว่าโอเคครับ อืม อร่อยเฉย อร่อยจริงๆครับ อืม ถ้ากินกับอันเนี้ยเอ มีซอสพริกอีกหน่อยนะ ใช้ได้เลยครับ ว้าว ร้อนๆเลยจ้า อืม ผมมีซอสพริกอยู่ครับ ผมชิม ใช้ได้ คือใช้ได้เลยครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ มาทำเมนูแบบง่ายๆหน่อยนะครับ แต่ก็ผมก็ฝอยๆเยอะไปหน่อยครับ ก็คือ เมนูมันอาจจะไม่นานขนาดนี้นะครับ แต่ว่าก็เราก็พูดคุยกันไปครับ เนี่ยครับ ลองไปทำดูนะครับ ไข่เจียว ปูอัดนะครับ ผมว่าโอเคเลย ใครจะใส่กุ้งไปด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่าผม กุ้งมันอยู่ในช่องฟิตก็เลยไม่ได้เอามาใส่นะครับ อืม ก็โอเคดีนะครับ เป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีนะครับ ก็ work อยู่ครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม